ปิ้งจีนค่ะทุกคนจ้า
เรามาเจอร้านปิ้งย่างนะครับ อยู่ที่เมืองโพนสวรรค์นะ
อันเผ็ดก็
โอ้ยดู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 ใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมารัวๆเลย
เอาน้อยนึงเราค่อยเอา
ไปตะกินแห้ง
ทุกคนดู
ปิ้งย่างที่สปป.ลาวค่ะไม่ 4,000 กีบ
โอ้ไข่ๆแบบสีเขาไปกินอยู่เวียดนามเลย
เออใส่นี่ใส่กะ 4,000 บ่
เดี๋ยวมาดูนะ
อุ้ยนี่บักเขือบักเขือ
บะเขือเอาบะเขือม่วง
บักเขือเท่าใดนี่
4,000
4,000
4,000 กีบเริ่มต้น
อ๋อ
4,000 กีบไป
แม่น
เริ่มต้น 4,000
อ๋อ 4,000 กีบก็ประมาณ5 บาท 6 บาทนี่ครับโหใครว่าน่ากินบ้างอันนี้คือปิ้งจีนนะมีหลายอย่างนะครับทุกคนมีปลาหมึกมีเห็ดมีตีนไก่
ตีนใส่หมูเนื้อหอยตัวบักใหญ่นึงหอยหยังนี่เอ้ย
นี่ เริ่มต้น 4,000 กีบ
ห้อยหนา
หอยหน้า
หอยหน้าอ๋อหอยหน้านี่เด้ดาวเธอ
อุ้ยปลาทูกับมีน้ำบ่
<laughs> เดี๋ยว
ซื้อมากิน
จะกินปลาทูเหมือนแล้ว
เอานึกว่าแถมปลาทู
<laughs> วันนี้ดาวใส่กรอกเป็นตะกินได้ใส่กรอกแดงอ่ะ
เราเคยกินแบบนี้ที่เวียดนามแล้วติดใจมากค่ะทุกคนแสบแห้งเคยกินอยู่เวียดนามอากาศเย็นๆนี่อุ้ยแสบ
โอ้ย ไป โอ้โหนี่อันนี้เราอยู่ที่เมืองโพนสวรรค์นะทุกคนนะ
อันนี้ท่าอีหยังนี่เอ่ย
ตัวนี้ทาน้ำมันเหรอ
อ๋อท่าน้ำมันนี่
อ๋อ
โบซาน้ำมันแล้วมันไหม้เหรอ
ครับ โอ้ยหอมหุยๆเลยอ๋อดาวดูของเธอ
ฮ้อนทาเลยเนาะ
เกียวจีน
อ๋อนี่แจ่วจีนป่ะนี่
แม่น
โอ้แล้วดูอันนี้น่ากินมากอ๋อนี่คนที่ตัดออก โอ้น้ำจิ้มเขาแบบน่ากินมากเดี๋ยวคอยเบิ้งเลยเด้อ โอ้โหดูทุกคน
น้ำจิ้มจีน
อันนี้เขาน้ำจิ้มอย่างไหม
อันนี้น้ำเจียวจีนอันนี้เจียวส้มหวานอันนี้
อ๋อนี่แจ่วจีนครับแจ่วจีน
ยาสมบ่
อันนี้เป็นเจียวส้มหวาน
อันนี้แจ่วสมหวาน
คนลูกค้ามาซื้อไล่
บ่ใส่จาน
อันนี้ของข่อยหรือของไผ่
บ่อันนี้คือ
อ๋อของ โอเมนโอเมน
อากาศแบบนี้ต้องกินจังซี่ล่ะค่ะทุกคนจ้า
2 12 70 81หมดเนี่ย
81
หมดนี้ 81,000 เหรอประมาณ120 บาทอุ้ยตกคนละ60
ตกคนละ60
โอ้บ่แพงบ่แพง
ไปตะกินเฮากินใส่องนึงแสบแฮง
ล้วนเลยเนาะ ล้วนน้อยเนาะแพงก็อัน
รูดเลยรูดเลย
โอ้ยดู
เผ็ดก็
ใครว่าน่ากินบ้าง
เอาน้อยนึงเราค่อยเอาไปจุอีก
อ๋อแล้วก็คน
โอ้ยเป็นตะกินคักเนาะ
คอมเมนต์หน่อยใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยนี่อุ้ยดาวเสร็จแล้ว
อ๋อ เป็นตะกินแห้งอ๋อ
โอ้โหดู
เป็นตะกินแห้ง
ทุกคนดู
มาเด้อมาเด้อกินปิ้งจีนอยู่ที่เชียงขวางค่ะทุกคนจ้าสปป.ลาว
มา อันนี้อยู่ที่เมืองโพนสวรรค์นะครับแขวงเชียงขวาง
เอากับผักเด้
โอ้โดยขอบใจ
อ๋อมีผักให้พร้อมขอบใจเอ้ย
นี่โอ้โหฮ้อนๆเลย
นี่ อันนี้คือ ปิ้งจีนค่ะทุกคนจ้าหอนๆเลยอันนี้ไม้ละ 4,000 กีบค่ะทุกคนจ้านี่เป็นตะกินแห้ง
โอ้นี่ดิฮ้อนๆนี่
มีฮ้อนๆแต่ว่าครับรสชาติเต็มๆก่อนเนาะบ่หาเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้นี่ได้ปิ้งตับ เฮ้ยแล้วปิ้งมันจะกินแห้ง
อ๋อซิมบังกร
หาคือเดียวบ่
เมื่อกี้ถ้ากินเปล่าๆใช่ไหม
อันนี้ มอแมนอันนี้อันมาล่าแล้ว
อ๋อ
แซ่บแห้งพอใส่กับอีกรสชาติหนึ่งค่ะทุกคนพอใส่เข้ามามันจะมีรสชาติแบบเผ็ดซ่าเข้ามาใช่รสชาติมาล่า
หม่าล่า มาแทรก โอ้นี่น้ำจิ้มอันนี้โอ้น้ำจิ้มหม่าล่าเดี๋ยวลองชิมดู
อ๋อขอบใจ
เป็นยังไง
ใส่ดีเดอะเบสใส่แซ่บแห้ง
เฮ้ย อุ้ยผักเยอะมากเลยอ่ะ
บอกว่าจะกินเฟอร์กินข้าวเปียกเพิ่งกับเสิร์ฟพักแบบจัดเต็มแห้งค่ะอยู่นี่
เดี๋ยวให้ดูนะ การรัญญาตามเอา เป็นยังไง
หมูดีลุงอยู่นิ่งมาเลยลุงอยากกินอ่ะ
เป็นยังไง
บ่อยากว่างอุ้ยลองหอยหน้าหอยหน้า
หอยแบบบานเท่าเลยวะ
แม่นมันเข้าถึงคนหมาลามากเลย แล้วเอามาประยุกต์เขาแบบรสแห้งอะ
จากแบบจีนจานะ
แมนถ้ามีในง่าคือเราอะหอมเข้ากันแห้งต้องบอกว่ามือนี้ในง่าเบิร์ด
<laughs> โอ้มันขายดีแฮงเลย
อุ้ยอยากให้ลองอันนึงอะอันนึงอันนึงพูดเดียว อยากให้ลอง
เพิ่นอยากให้ลองกินใส่
อยากให้ลองกินใส่ เดอะเบสบอกเลยใส่แซ่บแห้ง
เอา อุ้ยอันนี้น้ำจิ้มแล้วสุดยอดเลยว่ะ
มันคล้ายๆยำจีนที่เขาโคเล่โคเล่บาวาหลงคนละแบบ
ก็แบบว่า
อันนี้คือปิ้งย่างเนาะ
แม่งน้ำจิ้มเราเฮ็ดสูตรแบบผสมผสานแบบเขาดีมากเลย
แมนถ้ามีในงานน้ำนี่
ถึงปากเขาเลยโอ้โหนี่ ฉ่ำๆเลยไป
แซ่บๆ The best
นี่ครับคำนี้ ไป กึด อันนี้อย่างหมูอ่ะ
หมู ชอบ
The best
เราว่าให้พันจังไหน
โมโหกันเนาะ
เบิ้ลแล้ว
เบิ่นแล้วครับอันนี้อยู่นี่มีหลายบ่จังสิไอ้ยังก็ปิ้งจีนนี่
มีไล่ลูกออกจากหานแม่ไปแล้วลูกไปเบิ่งบนแคมน้องส้นน้อง
บ่ บ่ อ๋อ
สับลากเลยแต่ว่าคนนักขึ้นมากินหานเขาไล่ก่อน
นี่โอ้โหทุกคนใครว่าน่ากินบ้างแล้วเขาจะทำให้เข้ากันนะครับอันนี้รอบสองแล้วนะเบิ้ลแล้วมาครับทุกคนจานที่สอง
อุ้ยอันนี้จานที่สองเบิ้ลค่ะอ๋อ
เติมพลังเข้า
เมื่อวานแล้วมันต้องเบิ้ล
คอยขอพักอีกเนี่ยเอาแต่พักอันเขียวๆนี่
เขาเอิญหอมลาบ
โอ้นี่ขอบใจจานสองแล้วนะ
สูตรเราเด็ดมากเลย
ล่าสุดเบิ้ลลูกชิ้นอันนี้รอบที่สามแล้วทุกคน <laughs> ตอนแรกว่าจะกินน้อยๆแม่นบ่
แม่ตอนแรกว่าจะกินน้อยๆกินไปกินมามันแสบเลยแบบหยุดบ่ได้
<laughs> ล่าสุดเบิ้ลแล้ว เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเบิ้ลต่อ ลูกชิ้นยังลูกชิ้นปลา
มันคือปลา คือแบบมันกินเพลินเนาะมันกินได้เรื่อยๆเนาะ เขาบอกกับอากาศที่มันแบบเย็นๆแบบนี้บ่วะ
เริ่มแน่นละ
โอ้มีน้ำเก๊กฮวยนี่นั่งได้นานกว่านี้
<laughs>
ตอนแรกว่าสิกินน้อยๆเอาไปเอามาพัดสามรอบกินตั้งแต่มาคนแรกอันนี้เขามาทีหลังเขาไปก่อนสองตัว
ทั้งหมด179,000
179,000ผ่านประมาณ
อีเม
260 บาทนะครับเป็นร้านแบบนี้นะขอบใจเด้
ขอบใจเอื้อย
อขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆ